ขายคอนโดใช่
ใช่ครับขาย
เออ
ไหมคะ
คอนโด
ตอนนี้มีคนมาซื้อไปยัง
ก็มาดูเยอะมาดูเยอะเหมือนกันครับ ก็รออยู่ตอนนี้ก็เหมือนเวลาเขาดูแล้วก็มาตัดสินใจก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ทองหล่อยี่สิบนะครับ
<laughs> ยังขายอยู่เนาะ
ไปดูกันได้ ยังขายอยู่ครับยังขายอยู่
ทำ ทำไมตัดสินใจขายอะคะพี่โต้ง
ทำไมถึงอยากอ่า
ก็จริงๆเราอยากเก็บไว้แต่ว่าทีนี้เราก็ไม่ได้อยู่เลยแล้วเราก็มา
อืม อ๋อ
นั่งเสียค่าส่วนกลางไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอานี้แล้วก็มาช่วยเอ่อโปะบ้านงี้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันก็มีอยู่สองที่แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ค่า maintenance บำรุงรักษาอะไรด้วย
อืม ๆ
ก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมีนางหล่อสักอันเผื่อทำงงทำงานมานอนนี่คิดไปคิดมาแล้วจะซื้อบ้านทำไมวะ
เออ เออ
ก็กลับไปนอนบ้านดีกว่า
<laughs> มีบ้านก็อยู่บ้าน อะไรอย่างงี้
ครับผม
แล้วตอนนี้คือขายเป็นราคามันยังไงคะ ราคาตลาด
ราคาน่ารักไหมคะ
มัน
ราคาน่ารักมากคือ
ทองหล่อเลยนะ
เราเราเราทำไม
น่ารักทองหล่อด้วยนะ
เออ
มันหนึ่งหนึ่งร้อยโอ้นี่นี่โปรโมทฟรีนะเนี่ย
โปรโมตฟรี โปรโมตฟรี ให้โปรโมตฟรีเลย
ก็ดีเจดีเจ
พี่พี่เอาค่าไอ้นี่มานะมาให้พวกหนูนะเข้ามา
เออ เออค่านายหน้า
เอ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือจริงๆอะเราเราเราซื้อไว้นานมากแล้ว แล้วเราก็ทำคือได้ราคาดีมาก
เออ
ก็หนึ่งร้อยตารางเมตร ถูกถูกกว่าทุกที่ครับ ถูกกว่าทุกที่
อ่า <laughs>
ไม่เออไม่แพงไม่แพง ใช่ก็เคยคือจริง ๆก็เลยห่วงมากรักมากก็เลยไม่ยอมขายสักที
อ๋อ อืม กี่ปีแล้วพี่โต้งคอนโดนี้
ตั้งแต่น่าจะมีสักหกห้าหกปีนะครับห้าปีหกปี
โอ้ เออ
เห็นอ่า
ความทรงจำ
ก็ก็เสียดายแต่เออโอ้โห
ความทรงจำ
บ้านไฟนั้นก็แพงเหมือนกัน
เออ เออ
ก็ต้องเอ่อต้อง
ดอกเบี้ยก็ลอยตัวเออ
ต้องตัดต้องตัดสินใจ
เห็นบอกว่ามีคนติดสนใจเยอะแต่ที่ยังไม่ได้ขายเพราะอะไรคะเราเองก็ต้องเลือกเหมือนกันใช่ไหมว่าจะขาย
<laughs>
จริงๆก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ให้ใครดี
คือตอนแรกก็จะเช่า แต่พอเช่าเราก็รู้สึกหวงห้องก็ขายเลยดีกว่า
อืม อ่า ตัดใจอย่างนี้ไปเลย
ใช่ครับใช่
เออ เออ ฮะ
อ่ะอ่ะเรื่อง
ไปดูไปดูกันได้
อ่ะขออนุญาตถามได้ไหมได้
ความรัก ความรักนิดนึงเนาะ
ครับผม ครับผม
มันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันเกิดแล้วก็อยู่ดีก็
วันเกิดอ่า เห็นมีการโพสต์เหมือนตัดพ้อ
หายไป
อ๋อ
น้อยใจ
คือง่วงกันครับ ง่วงกัน jet lag jet lag แล้วก็เราอยู่ที่สิงคโปร์ครับไป เอฟ วัน Party
อ๋อ
ก็เพื่อนๆผมเยอะ
อ่
เออ
ติดลม
า
<laughs> ก็คือตามตรงเลยติดลมไปหน่อย
ไม่แต่ jet lag นะ jet lag กันตั้งแต่ตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาครับ
เออ
ก็พี่เขาน้อยใจงอน
อ๋อ มันก็เลยเดินทางต่ออะไรอย่างนี้แล้วคิม
ที่โพสต์ว่าแบบ
แล้วเขาเขาไปมาลดีฟต่อด้วย แล้วมาสิงคโปร์คือไม่ได้หยุดเลย
เออ
แล้วก็ jet lag กัน
แล้วคือมันไม่ได้นัดว่าเอออยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะพี่โต้ง
อ๋ออยู่อ๋อเราไปกันไปกันเยอะเลยครับ เพื่อนๆไปกันเต็มไปดูฟอร์มูล่าวันกัน
อ๋อ
แล้วผมก็ไปทำงานที่นั่นด้วยพอดี
อ๋อ อ่า
ก็คือโพสต์นั้นของพลอยมาจากน้อยใจเราว่างั้นเถอะ
เลยถือเวลา celebrate น่าน่าน่าจะเป็นผมคนเดียวแล้วแหละ
เออ งอหรือยังพี่โต้ง
งอครับงององอ
งอยังไงใช้วิธีอะไรงอพี่พลอยฮะ
รีบกลับไปนอน
<laughs>
รีบกลับไปนอน
อันนี้คือเป็นการงอนที่รุนแรงสุดเลยไหมตั้งแต่คบกันมา
เออ ไม่ไม่ไม่ได้รุนแรงแต่ก็ ก็
งอนหนักสุดไหม
มันเหมือนมันคง jet lag อะอารมณ์เสียแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ่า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  moody หน่อย
เออว่าตื่นเช้ากลับมาแล้วก็ตื่นแบบสสะดุ้งตื่นตีห้ากันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พอดึกๆหน่อยก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยง่วงแต่ก็ไปกันเยอะเพื่อนๆเราก็
เออ
energy เต็มที่
เออแล้วลูกอ้อนพี่โต้งยังไงอะฮะตอนไปงอพี่พลอย
ง้อง้อยากไหมคะ
เงียบครับ เงียบแล้วก็แล้วก็รีบนอน
<laughs> นั่งฟังเหรอ <laughs> เป็นเด็กดีอย่างงี้
ก็ต้องปิดมือถือครับเพื่อนว่าเอ้ยอย่าเพิ่งโทรมา
<laughs>
ก็ไปกันเยอะครับสนุกสนุก
เออ
ปกติปกติ
แล้วเราเรารู้ไหมครับว่าสิ่งที่เขาโพสต์แล้วเขาโพสต์หลายเราแล้วมันก็แบบลบลบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหรือว่าเรานอนหลับไปแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย
ก็รู้ครับรู้รู้รู้แต่ก็ รีบนอนแล้วเพราะเขาเขาก็หลับแล้วเขาก็นอนแล้ว
อ๋อ
ครับ
เออ
ปกติเวลางอนง้อยากไหมคะ
อืมไม่ครับไม่ไม่เขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่
อ่า
อืม ตอนนี้เป็นไงฮะ happy
ตอนนี้ก็ ตอนตอนนี้ก็ happy เนาะ
happy ครับ happy ครับดีครับ
เออ
กับสิ่งนั้นงอด้วยวิธียังไงครับถึงเขาถึงยอม
รีบนอน
รีบนอนครับ
รีบนอน
รีบนอนอย่างเดียว
รีบนอน
ไม่พาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ ออกเดทอะไร
เอา แค่แค่นอนก็โอเคแล้วฮะ
เออ
รีบนอน
เพื่อนแซวไหมพี่โต้ง
เพื่อนขำเพื่อนแบบนึกภาพออกเลยเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ว่าพี่โต้งจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
คือเวลาไปกันเยอะๆแล้วมันเฮลกันครับสนุกแล้วมันก็
อ่าอ่า
สิงคโปร์ก็อืมมันก็เป็นเอฟ
เออเออเออ
วัน ปาร์ตี้มันก็มีปาร์ตี้เยอะมาก
เออ
มันก็ยาวๆกันสนุกเขานึกภาพออก
อืม
ของขวัญพิเศษเหรอครับ
อืม
ที่ผ่านมาวันเกิดเขา
จริงๆไม่ไม่ได้มีเราก็ไปทานข้าวอะไรกันแล้วก็แต่ไม่ได้มีเป็นชิ้นอะไรเขาก็บอกว่าเออเขาก็ ค่อนข้างโตแล้วไม่ไม่ไม่อยากได้อะไรก็เลยก็เลยเหมือนซื้อเป็นตั๋วตั๋วเครื่องบินเป็นของขวัญวันเกิดไปเที่ยว
อืม อ๋อไปเที่ยวไหนฮะพี่โต้ง
ก็ที่ไปอเมริกามาล่าสุดเนี่ยเขาบอกเออเอาไปไปไปเป็นแบบ
อ๋อ
quality time ดีกว่าไม่ไม่อยากได้เป็นเป็นของอะไร
อ่า เราต้องปิดมือถือไหมฮะทริปนี้
อ๋อไปไปมาแล้ว
ไปมาแล้วไม่แล้วตอนตอนไปต้องปิดมือถือไหมเดี๋ยวเพื่อนเผื่อไปเจอเพื่อนที่อเมริกา
อันนั้นอันนั้นยังยังไม่ได้ jet lag
อ๋อยังไม่ได้ jet lag โอเคก่อน
ยัง ยังไม่เกิดเหตุการณ์ยัง
ยังไม่
อ๋อ
ไม่เกิด
ยังไม่ได้
เหตุการณ์เกิดหลัง
เหตุการณ์
jet lag
โอเค
หลังจากนี้ยังกล้าติดลมอยู่ไหมคะ
เอ้ยเราต้องเป็นตัวของตัวเองฮะ
ฮะ เอาเหรอเอาดีนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแค่มันหาย jet lag มันก็นั่นแล้วมันแค่
เออ
jet lag เฉยๆมันแค่
เดี๋ยวมีโพสต์อะไรขึ้นมาอีกเราซึมอีกไม่ได้นะพี่โต้ง
jet lag ไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแบบปรับสภาพ
อ๋อ
body clock เวลาเดี๋ยวมันก็โอเค
เออ เออ
เอาเออเอาอัลบั้มใหม่เอ่อ
<laughs> มายังไงมาไง
เอาอัลบั้มใหม่เดือนหน้าออกนะครับมีมีเพลงชื่อเพลงว่านอนไม่หลับด้วยนะครับ
อ๋อ มาจากอะไรมาจากเหตุการณ์นี้เหรอ
มาจากอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ บังเอิญบังเอิญเฉยๆครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าตอนทำอยู่กับเขา
อ่าอ่า
แบบว่าแซวกันขำกันแล้วก็นั่งเขียนด้วยกัน
อืม
เออ
อย่างนี้แสดงว่าเราเป็นสไตล์เราเป็นคนกลัวแฟนเหมือนกันนะสิพี่โต้ง
ให้เกียรติเกรงใจครับ
อ๋อหงอยเลยใช่ไหมฮะถ้าสมมุติเขางอนขึ้นมาหรือโกรธขึ้นมา
ก็จริงๆก็ แบบเออไม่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 อยากให้เขารู้สึกแบบอึดอัดอะ
เออ
แต่ก็ก็เออ
ยอมได้ก็ยอม
พยายามพยายามรีบนอน
แล้วจากเรื่องเนี้ยมันมีข้อข้อตกลงข้อปรับอะไรไหมว่าเราต้องคุยกันให้ชัดเจนนะแล้วค่อยอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs>
ก็ อะไรประมาณนั้นก็ก็ขอโทษขอโทษก็ขอโทษซึ่งกันและกัน
อ่า